กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายปานเทพ กล้าณรงค์ราญสมาชิกวุฒิสภา ขอหารือท่านประธานเกี่ยวกับเรื่องแนวทางและมาตรการการจัดการอุทกภัยของประเทศไทย เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องทางด้านวิชาการ จึงได้ขอข้อมูลจากนักวิชาการที่เกี่ยวข้องประกอบการหารือดังนี้ จากสภาพฝนในอาทิตย์ที่ผ่านมามาจากอิทธิพลร่องมรสุม ที่พาดผ่านทางภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออก เฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ ประกอบกับมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางถึงค่อนข้างรุนแรงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยตลอดสัปดาห์ลักษณะดังกล่าว ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหนาแน่น เกือบตลอดสัปดาห์รวมทั้งแนวโน้มของฝนในปีนี้ จะมากกว่าค่าเฉลี่ย จนถึงเดือนตุลาคม 2565 จากสภาพการดังกล่าวข้างต้น อาจจะส่งผลกระทบให้อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลัน และโอกาสของดินถล่มในพื้นที่ลาดชันได้ รัฐบาลได้ มีการวางแผน 13 มาตรการเพื่อรองรับน้ำฝนปี 2565 ตลอดจนการเก็บน้ำในฤดูแล้งปี 2565 และปี 2566 ซึ่งเป็นมาตรการเชิงป้องกัน อย่างไรก็ตามลักษณะฝนในปีนี้เกิดจากแนวปะทะของลมจากทางด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเฉียงใต้ทำให้เกิดฝนตกหนักเป็นแนวพื้นที่ และอาจจะมีแนวโน้มของฝนจากพายุไต้ฝุ่นที่ คาดว่าจะพัดเข้ามาในเดือนกันยายนและตุลาคมนี้ กระผมจึงขอหารือท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลถึงมาตรการเสริมจาก 13 มาตรการของรัฐบาลดังนี้ 1. การสื่อสารข้อมูลให้กับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงล่วงหน้าทันการ โดยใช้ประโยชน์จากการทำนายสภาพอากาศล่วงหน้า 72 ชั่วโมง 3 วันหรือ 10 วัน เพื่อให้เจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ได้เตรียมตัวได้ทัน 2. การเตรียมการต่างๆได้แก่การเตรียมการระบบป้องกันระบบระบายน้ำในเขตเทศบาลเมืองที่มีความเสี่ยงโดยใช้ประโยชน์จากการทำนายสภาพอากาศดังกล่าวข้างต้น 3. การนำมาตรการทั้ง 13 มาตรการของรัฐบาลไปสู่แนวปฏิบัติในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ขอให้ทุกจังหวัดตั้งศูนย์ อำนวยการอุทกภัยไว้ล่วงหน้าเพื่อเตรียมการต่างๆและกำหนดแผนบูรณาการการทำงานของหน่วยต่างๆอย่างเป็นรูปธรรม โดยที่กำหนดตัวบุคคลที่มีอำนาจสั่งการปฏิบัติตามแผนไว้อย่างชัดเจน 4. เตรียมเรื่องระบบช่วยเหลือประชาชนได้แก่แผนอพยพ สถานที่อพยพชั่วคราวให้ชัดเจนตลอดจนมาตรการช่วยเหลือประชาชนหลังเกิดอุทกภัย ข้อ 5 ให้ประชาชนและองค์กรในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผน เพราะทราบปัญหาและสภาพพื้นที่แต่ขาดข้อมูลต่างๆที่จำเป็นเกี่ยวกับเรื่องน้ำ นอกจากนั้นให้ทำบทเรียนทบทวนมาตรการต่างๆที่ดำเนินการแล้วเพื่อรองรับความเสี่ยงในพื้นที่อย่างเหมาะสมในอนาคตและประการสุดท้าย เตรียมการรองรับสภาพเอลนีโญก็คือสภาพความแล้งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นหลังเดือนเมษายน 2566 ไว้ล่วงหน้า ขอบพระคุณครับ